สวัสดีค่ะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยชาวอุดรธานีทุกท่าน เป็นโอกาสอันดีของเจี๊ยบนะคะที่ได้มีโอกาสมายืนอยู่ตรงนี้นะคะถึงได้เข้าใจแล้วนะคะคำว่ามวลมหาประชาชนนะคะมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงมีจำนวนเท่าไหร่เพิ่งได้เห็นวันนี้นะคะ หัวใจของทุกท่านนี้ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะขนาดฝนตกหนักอยู่อย่างนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องไม่ลุกไปไหนนะคะทั้งๆที่ดึกแล้วนะคะแต่อยากให้ทุกท่านรับรู้ไว้เถิดนะคะว่าแกนนำเสื้อแดงของทุกท่านนี่รักพี่น้องจริงๆนะคะเมื่อสักครู่นี้ยังปราศัยกันอยู่ที่เชียงใหม่อยู่เลยนะคะแต่พอรู้ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรนะคะรอพวกเขาอยู่ที่นี่นะคะถึงแม้ว่าการเดินทางจะลำบากขนาดไหนยังไงก็ต้องมาพบพ่อแม่พี่น้องที่นี่ให้ได้นะคะ ระหว่างเดินทางมานะคะก็มีแต่ห่วงว่าคนอุดรยังรอฟังพวกเขาอยู่หรือเปล่าส่งเสียงดังๆไปถึงพี่ๆแกนนำนปชที่อยู่ข้างหลังนี่หน่อยว่าพวกคุณยังรอฟังเขาอยู่ ใช่ไหมคะ พี่ๆก็ยังบอกว่าไม่ได้ยินเลยส่งเสียงไปถึงข้างหลังเวทีค่ะถึงณัฐวุฒิจตุพรสมชายและพี่ๆสสท่านอื่นในพรรคเพื่อไทยหน่อยว่าทุกท่านเป็นกำลังใจให้เขาและจะต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะวันนี้ค่ะที่พวกเรานะคะชาวสมาชิกพรรคเพื่อไทยนะคะเดินทางตระเวนไปในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศในทุกภาคของประเทศนะคะเพื่อที่จะมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องสบายใจโดยเฉพาะชาวอุดรธานีซึ่งเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยในภาคอีสาน ขอให้ทุกท่านสบายใจได้นะคะ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่พรรคเพื่อไทยจะไปร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะวันนี้มายืนยันในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทย สำหรับสาเหตุนะคะที่จะมายืนยันกับพ่อแม่พี่น้องว่าทำไมพรรคเพื่อไทยนะคะเราถึงไม่สามารถจะร่วมรัฐบาลกับพรรคประชาธิปัตย์ได้นั้นนะคะ เพราะสมาชิกพรรคเพื่อไทยเราเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นมีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจอย่างน้อยสิบสามข้อค่ะ สิบสามข้อนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยนะคะนึกถึงอภิสิทธิ์ก็ต้องนึกถึงรัฐบาลอภิสิทธิ์ที่ปราบปรามพี่น้องประชาชนตายเก้าสิบแปดศพ บาดเจ็บอีก สองพัน กว่าคนใช่ไม่ใช่คะในจำนวนนี้เป็นพี่น้องของพวกคุณหรือเปล่าเป็นพี่น้องของชาวอุดรด้วยหรือเปล่า ข้อต่อมานะคะรัฐบาลอภิสิทธิ์นั้น นอกจากจะไม่เคยออกมาขอโทษพ่อแม่พี่น้องและยังไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบใดๆแล้วนะคะพอพ่อแม่พี่น้องเขาตายไปรัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาบริหารประเทศมอบเงินเยียวยาให้พรรคประชาธิปัตย์ฆ่าแล้วยังตามมาขัดขวางไม่ให้จ่ายเงินให้พ่อแม่พี่น้องอีกด้วยใช่ไหมคะ นี่เป็นพฤติกรรมจิ๊บจิ๊บเป็นแบบน้ำจิ้มเท่านั้นนะคะยังไม่ครบสิบสามข้อเลยนะคะจริงๆแล้วหลังจากเจี๊ยบแถลงข่าวอย่างนี้ออกไปนะคะพี่ๆในพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่ไม่พอใจมาต่อว่าบอกว่าน้องเจี๊ยบสิบสามข้อเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าจริงๆแล้วพรรคประชาธิปัตย์มันมีข้อน่ารังเกียจมากกว่านั้นเยอะจริงไม่จริงคะพี่น้องเห็นด้วยหรือเปล่า นอกจากพฤติกรรมที่น่ารังเกียจนะคะที่บอกไปแล้วนะคะพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่เหตุผลที่พรรคเพื่อไทยไม่สามารถจะร่วมรัฐบาลกับพวกคุณได้นั้นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะสมัยที่คุณเป็นรัฐบาลคุณก็ล้มเหลวในการบริหารประเทศใช่ไม่ใช่คะพี่น้องถึงทำให้พ่อแม่พี่น้องผู้ทั่วประเทศเขาต้องเดินทางออกมาขับไล่คุณอภิสิทธิ์ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะ พอมาเป็นพรรคฝ่ายค้านก็ห่วยแตกเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าค้านอย่างไม่สร้างสรรค์นะคะ พูดเสียจนล่าสุดนะคะโครงการนาซานะคะค้านเสียจนประเทศนะคะชิบหายกันไปข้างหนึ่งนะคะเสียประโยชน์เนื่องจากว่าโครงการนาซาขณะนี้นะคะได้ถอนโครงการที่เป็นประโยชน์จากประเทศไทยออกไปจากบ้านเราแล้วค่ะพี่น้อง นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะของความล้มเหลวของพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะพรรคฝ่ายค้านนะคะและเหตุผลเหล่านี้เองนะคะทำให้เราแทบจะไม่ต้องสงสัยเลยนะคะว่าเหตุใดเมื่อพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งเวทีปราศัยในพื้นที่ไหนก็มีประชาชนเขาออกมาขับไล่จริงไหมคะพี่น้อง นั่นก็เป็นเพราะว่าพี่น้องประชาชนนะคะไม่เห็นด้วยกับการทำหน้าที่ฝ่ายค้านของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็อยากจะไปทวงความยุติธรรมให้กับประชาชนนะคะที่เขาบาดเจ็บล้มตายจากในช่วงเวลาที่คุณอภิสิทธิ์บริหารนะคะดังนั้นเมื่อคุณอภิสิทธิ์นะคะโดนพี่น้องประชาชนไปขับไล่นะคะจึงไม่ต้องสงสัยหรือไปถามหาความรับผิดชอบจากคนอื่นไม่ต้องไปถามนายกยิ่งลักษณ์แต่ต้องถามตัวเองว่าได้ก่อกรรมทำเข็นอะไรไว้กับพี่น้องประชาชนใช่หรือเปล่าคะพ่อแม่พี่น้อง ปรากฏการขับไล่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ที่เกิดขึ้นนั้นจึงถือเป็นเวรกรรมส่วนตัวของนายอภิสิทธิ์ไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยหรือว่ารัฐบาล ดังนั้นนะคะก็ขอยืนยันกับพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะว่าเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์นั้นพยายามที่จะทำให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจผิดนะคะว่าพรรคเพื่อไทยไปทาบทามพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมรัฐบาลจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าคุณอภิสิทธิ์นะคะพวกคุณนี่มันกระจอกเกินไปที่จะมาร่วมงานกับเรา คุณเห็นหรือเปล่าคะสมาชิกพรรคเพื่อไทยของเรานะคะมีแต่คนจริงนักต่อสู้ของจริงนะคะไม่หวั่นไหวกับความไม่ถูกต้องคุกก็ยังยอมติดเลยเพื่อที่จะประกาศว่าไม่ยอมรับกับความอยุติธรรมในสังคมนะคะหันหน้าไปข้างหลังนี่นะคะพี่ๆเหล่านี้นะคะล้วนแต่ได้ผ่านบทพิสูจน์ของสุภาพบุรุษของลูกผู้ชายนะคะโดยการเดินเข้าเรือนจำอย่างสง่าผ่าเผย อย่างข้างๆนี้นะคะคุณขวัญชัยไพรพนาก็เป็นตัวแทนนักสู้ของชาวอุดรธานีนะคะที่ได้สร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ของนักต่อสู้นะคะเพราะว่าทั่วโลกนะคะนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมหาตมะคานธีแห่งอินเดียนะคะหรือว่า เนลสันแมนดาลาแห่งแอฟริกาใต้นะคะหรือว่าองซานซูจีจากพม่าทุกคนนะคะล้วนแต่เคยเดินเข้าคุกเพื่อต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมมาแล้วทั้งนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะพี่ๆในพรรคเพื่อไทยนะคะหลังจากที่ได้ผ่านการใช้ชีวิตในเรือนจำการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนี้มาแล้วหลังจากนี้พวกเขาจึงจะเป็นอมตะนะคะพวกเขานะคะจะเป็นนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และน่าภูมิใจแทนคนเสื้อแดงเหลือเกินคุณมีแกนนำที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ จริงๆแล้วมีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องชาวอุดรธานีมากกว่านี้แต่เชื่อว่าทุกท่านคงจะรอคอยที่จะเจอนักสู้ที่เจี๊ยบพูดถึงแล้วนะคะดังนั้นวันนี้ขอยกเวทีคืนให้กับพี่ขวัญชัยไพรพนาและขอบคุณนะคะที่พี่ขวัญชัยรวมถึงท่านรัฐมนตรีประชาพรหมนอกและท่านนายกอบจอุดรธานีวิเชียรขาวขำขอบคุณที่ให้โอกาสเจี๊ยบได้มาทำความรู้จักกับพี่น้องชาวอุดรธานีค่ะ ขอบคุณค่ะ